สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มหยกสรวิทย์ Channel นะครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ที่โรงนมครับผม สวัสดีครับบาร์ไบครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่ที่ฟาร์มวัวครับผม มาดูวิถีชีวิต แรงงานไทยในอิสราเอลครับ ในฟาร์มวัวฆ่าเชื้อ โอ้รู้สึกเวียนหัวครับท่านผู้ชม โอ้เวียนหัว นี่ครับจะเป็นหมุนนะ โอเคครับใช้เวลาไม่นานนะครับ อ่าก็จะเป็นเช็คค่าน้ำนมนะครับ ตอนนี้หนุ่มหยกก็ไม่ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม
อ๋อเขาจะเอานมไปตรวจครับ
ตัวนี้เอาตัวนี้จะเอานมไปตรวจตรวจมีรหัสตัวครับ โอ้ยทำยาก
มันจะเขียนว่าเป็นคอกหรือคอกเก้าคอกหยังนี่นะครับคอกหนึ่ง แถวมาเอาตัว เขาซุ่มตรวจนะครับ
มันจะเป็นสุ่มตัวอย่างนะครับท่านผู้ชม
เขา ครับ ตรวจอยู่ในคอมมามันงวดที่เป็นหยังขึ้นนมคือบ่ได้คือเก่า ครับ
โอ้ปวดหัว
<laughs>
<laughs> เป็นแล้วเวียนหัว
คุณไปยืนทุกคนก็จะมองเห็นครับครับอยู่ครับก็บันได
<laughs> มาดูวัว โอ้ย หยกอยู่ไม่นานนะครับเวียนหัว นี่จะเป็นแผนกใครแผนกมันนะครับ แผนกหนึ่งก็ล้างหัวนมครับฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็แผนกหนึ่งก็ทำการเสียบเต้านม รีดแล้วก็วัดน้ำหนัก วัวนะครับโอ้มาตรฐานสากลครับ นี่ฉีดน้ำ
ถ้าเบิ่งอยู่พี่ครับจะเห็นมองเห็นมันออก
มันตึงนมนะครับท่านผู้ชมเวลาไหนวัวที่มันตึงนมมันก็จะมา ออกกันนะครับมันรู้จักเวลานะครับ เวลาที่จะดูด ให้ คนรีดนมนะครับมันก็จะรู้เวลา นี่ครับกำลังไล่เข้าซองนะครับท่านผู้ชม
ถ้าเป็นงัวแม่สาวใหม่นี่นะครับ
อันนี้งัววัวเป็นวัวแม่สาวนะครับ วัวใหม่ ก็ฝึกยากนะครับ ยังไม่ชิน จะเป็นฟาร์มวัว ในอิสราเอลนะครับ ภาคเหนือจำไม่ชื่อนี่มันตึงนะครับท่านผู้ชม วัวนี้ตัวแม่นี้มันก็จะตึงนมมันก็จะอยู่ยาก มันก็จะมา ให้คนไทยนี่นะครับมารีดนม เวลานั้นก็เสร็จแล้วมันก็จะกลับ กลับไปนอนพักผ่อนกินอาหารนะครับโอ้แปลก ใหม่ๆก็จะยากครับใหม่ๆก็ยากแบบนี้ครับแต่ว่านานไปชินมันชินแล้วก็จะเรื่องปกตินะครับท่านผู้ชม
มันจะเขายากเนื่องจากเห็นว่าครับมันจะเป็นเบอร์แปดกระพริบกระพริบอยู่
ครับผม
มันเป็นงัวที่คลอดลูกใหม่ครับพวกนี้มันไม่เคยเข้าเครื่องนี้เจียตั้งแต่เกิดมา
วัวนี้ก็เป็นวัวที่เพิ่ง คลอดลูกใหม่นะครับท่านผู้ชมเป็นวัวใหม่วัวสาว
This baby
ก็
take baby
ก็ไม่ ไม่ชินเท่าไหร่เดี๋ยวสักหน่อยประมาณ รีดสองสามครั้งเดี๋ยวก็ชินนะครับท่านผู้ชม
ครับนั่นครับแล้วก็ที่
อันนี้ก็เดี๋ยวก็ชิน
ไอ้วันนี้เขารีดนมไว้ก็เพื่อไปไปให้ไปป้อนนมตอนเช้าครับไปป้อนลูกที่เกิดใหม่นั่นแหละหนึ่งถึงสามวันจะได้กินพวกนี้ครับ
โอ้หนึ่งลูก
ลูกพ่อ
ก็จะเอานมนะครับท่านผู้ชมนมหัวใหม่ๆนะครับ หนึ่งถึงสามวันก็จะรีดให้ลูกที่มันคลอดนะครับกินนะครับ
ข้างในครับเห็นชัดว่าข้างในก็จะถอยออกไปใช่ไหม
ฝั่งนู้นก็จะ
อ้อมวงเวียนแล้วข้างในมันถอยมันเองครับ
ฝั่งนู้นก็จะถอยออกนะครับท่านผู้ชมถอยออกแล้วก็กลับไปสู่ ที่นอนนะครับและกินอาหารไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม
เปิดนะครับนี่ เป็นคอกไม่มากกว่าที่นี่
อันนี้เปิดแล้วนี่ท่านผู้ชมเปิดแล้ว เปิดแล้วอันนี้จะเป็นคอกใหม่ นี่จะเป็นคอกใหม่นะครับอัตโนมัตินี่เชื่องครับ รู้เองครับ <laughs> พวกนี้ชินแล้วเป็นวัวเก่าแล้วครับแก่สนามแล้วจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่วัวแก่สนามเดินมาแล้วมามาข้ามข้ามข้ามโบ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  นี่ครับไอตัวเมียน่าจะผสมผสมเอ่อ ผสมเทียมนะครับ ผสมเทียม นี่พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่แก่สนามนะครับ บลาใบบอกบลาใบคนไทยบอกว่าพวกนี้จะเป็น วัวที่แก่สนาม รู้หมดแล้วเดี๋ยวก็รีดนมแล้วก็ออกไป ทำชีวิตปกติแล้ว นะฮะ ซึ่งนม มันต้องการให้คนเล่นนม โอเคมาแล้วข้อเก้า ไม่ใช่ข้อเก้าข้อสิบ ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าย อ๋ออันนี้ก็ไม่เคยได้กินนะครับ มันก็จะมาดม อืม อ่า โอเคนะครับเรา อะไรครับหัวหน้าไอ้ที่
ไว้สำหรับกันงัวออกไปครับ
ไอ้ กันกันวัวออกไปนะครับ
ครับแล้วรถบรรทุกสามารถวิ่งข้ามให้อาหารได้ ครับเป็นทางเข้าทางออกครับรถบรรทุก
นี่ นี่ครับมาอยู่ที่ฟาร์มวัวนะครับท่านผู้ชม นี่เป็น ฟาร์มวัวในอิสราเอล หาชมได้ยากมากครับ
พอดีครับงัวน้อยออกนะครับเห็นบ่
นี่ อันนี้
ไปเบิ่งบ่ครับนะครับเชิญครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูวัวคลอดลูกนะครับ วัวตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
อ่าสายพันธุ์ ถ้าถ้าแปลเป็นไทยเป็นสายพันธุ์ขาวดำครับแต่ว่าผสมผสมเชื้อพ่อนี่จะเป็นซีเมนทอนครับ
ซิเมนทอนนะครับ ตัวพ่อมันจะซิเมนทอน อันนี้จะเป็นอ่าผสมเทียมเหรอครับ
ครับแม่นครับ
อันนี้จะเป็นผสมเทียมนะครับท่านผู้ชมนี่
คลอดลูกพอดี
คลอดลูกใหม่
ที่คลอดลูกไปก็จะเอาไปรีดนม
คลอดลูกเสร็จแล้วก็
อันนี้แล้วแล้วเขาจะแยกเขาจะแยกลูกไปเก็บไว้ต่างหากครับ
เอาไปรีดนม โอเค
ครับแล้วก็ลูกเราอ่าแม่พวกนี้จะไปรีดนมเพื่อจะเอานมไปรีดไปป้อนตัว
อืม
ตอนเช้า
ครับผม อันนี้ ขออภัยนะครับท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเรามามืดนะครับ ช่วงค่ำๆก็มองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ
จะมืดเนี่ยครับแสงบ่ค่อยหลาย
นี่ก็ นี่กำลังหัดเดินนะครับ กำลังหัดเดิน ก้าวแรกก้าวสอง <laughs> เออ เดินหน้าสองถอยหลังสามนะครับ ใหม่ๆก็อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นมใหญ่มาก
ทั้งทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี่คือพร้อมคลอดทั้งหมดครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ฝั่งนี้ก็พร้อมคลอดนะครับท่านผู้ชม
ผมว่าเบิ่งสังเกตเรื่อยๆครับ มีแค่ตัวเดียวแล้วคิดว่าครับตัวนี้
ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เดี๋ยว
ตัวนี้เอาอาการยังเหรอครับมันนอนจังซี่ครับ
<laughs> นอนคอพับ
ครับ
ค่าเห็บหมัดยังไงครับ
อ่าอยู่นี่อยู่นี่จะบ่มีเด้อครับแต่ว่าก็มีจะมีฉีดวัคซีนทุกสี่เดือนอยู่
หมัด ใช้ในการฉีดเอา
ครับฉีดเอาครับ
ไม่มียาอะไรแต้มนะครับท่านผู้ชม
ครับบ่ได้แต้มตัวนี้
ไม่ได้ทานะครับ ฉีดอย่างเดียว เพราะว่าวัวเนื้อผมก็ก็ฉีดเหมือนกัน วัวเนื้อนายจ้างก็ทำการฉีด
ครับ
ตายแห้งเอง
<laughs>
นี่ครับท่านผู้ชม ใหญ่มากครับ อลังการงานสร้าง มันก็ไม่กล้าข้ามนะครับท่านผู้ชม รางเหล็ก
ตก
นี่รีดนม รีดนมเสร็จแล้วสบายใจ กลับไปนอน กลับไปนอน อันนี้พวกนี้ก็ จะเป็นวัวที่รีดเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไป กลับไปนอนนะครับ กินหัวอาหาร กินอาหารตามปกตินะครับท่านผู้ชม แค่นี้มันก็จะ แก่สนามแล้ว ไม่ไม่ต้องสอนยากนะครับวัว แต่มัน จะเป็นอัตโนมัติ ไม่มีใครต้อนนะครับ ไปเอง อืม โอเค ไปนอน พรุ่งนี้จะรีดเสร็จแล้ว ลงที่แปด โอเค มันไม่เคยได้กลิ่นนะครับ มันจะมาดม แล้วก็ข้ามมาไม่ได้ มันกลัว โอเคครับผม วันนี้ก็มาดูวิถีชีวิตนะครับ คนเลี้ยงวัว ในคลิปก็มีไม่มากนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับ หนาวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม
อ่ะ
โอเคครับท่านผู้ชม ท่านไหนชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผม
ครับ
เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผมหนุ่มหยกสรวิทย์ Channel ไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ คลิปหน้าครับ